สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนาะครับกะมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับมื้อนี้ผมก็ได้แนวกินแซ่บๆมาสู่กินคือเก่าเป็นประจำเนาะครับมื้อนี้ได้ตำบักถั่วครับ กับปลาเข็งปลาเข็งย่างเนาะครับ หรือปลาหมอครับ อืมเบิ่งเนี่ยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ได้มาสองตัว จับหัวส้นกันโลดนี่ <laughs> ผักกะมีอั่นผักสลัดคอดกับหน่อไม้ต้มเนาะครับ แล้วก็ได้อัน นี่ครับ ของฝากมาจากบ้านครับ แม่เพิ่นเอามาให้เนาะครับ ฝากมาให้ ผักดองครับ หรือส้มผักเนาะครับนี่ เอาไว้นี่ละ มาครับมามากินข้าวแซ่บๆนำกันเนาะครับนี่ กองข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับนี่ อืมเบิ่งหน่อยนะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มามาครับมา คำใหญ่ๆ ตำเองแซ่บเองครับ โอ้ข้าวเหนียวติดมือครับ ซิมส้มผักมึงกันนะ เพิ่นส่งมาให้ ฮอดมื้อวานนี่ครับ อืม เนื้อปลาไหม เดี๋ยว เอาถาดมาร่องไว้ก่อนครับ อืม ฮ้อนๆเลยครับเนี่ย ปิ้งปลาเข็งไง ว่าแม่นเอาก้างออกหมดอยู่ ต้องเอาก้างออกดีๆด้วยครับไม่งั้นคาคอ <coughs> อืม เนื้อขาวๆเลยครับนี่เอา อืม มันอยู่ครับเนี่ย ยำไปยำมาก็ยำถือกลางพร้อมครับ ส้มผักกาดหินครับ อืม ก้างหลายครับ เปลือกก้างอืม เอิ้นแฟนมากินนำอยู่ครับบ่มากิน อยากอายว่าซั่นอยากอายเข้ากล้อง ก็สิเหลือปลาไว้ให้ตัวหนึ่งนี่แหละครับ ไข่ปลาครับ โอ้กินยากจังเนาะ แบบว่า กว่าสิ ได้กิน ต้องบีบเบื้องกลางดี มันครับแซ่บ โอ้เหงื่อไหลออกสดๆแล้วบัดนี้ หน่อไม้เอามาบ่ได้กินลืม หน่อไม้หน่อตะปูอยู่ครับ แกะออกมาเหลือส่ำนี้ ก้างหลายครับ แซ่บอยู่ก็จริง <coughs> ต้องบีบเบิ่งก้างดีๆตัวนี้ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ